ในช่วงนี้นะครับเราจะมาฟังเกี่ยวกับประสบการณ์ของแขกรับเชิญซึ่งมีอาการที่เรียกว่าบ้านหมุนหรือบางคนอาจจะเรียกว่าโรคความดันแรงดันในหูใหม่เท่ากันหรือจะอะไรก็ตามแต่ทั้งหมดนั้นนะครับมีสาเหตุมาจากต้นต่อเดียวกันเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เราไปฟังความรู้เกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันวิทยาจากท่านศาสตราจารย์ดรเตอร์พิเชวิริยจิตราและท่านรองศาสตราจารย์ดรเตอร์ไผ่ปั้นทองครับกระเพาะรุนแรงใช่ค่ะ แล้วก็บ้านหมุนเนี่ยคือแก้ไม่หายล่ะใช่ค่ะหาหมอกระเพาะนี่ยังไม่ค่อยรุนแรงนะคะอย่างที่บอกเพรเคลือบกระเพาะมันก็ลดลงแต่บ้านหมุนเนี่ยค่ะมันมันก็ส่งบ้านหมุนนี่ไม่ได้ไปหาแต่ตอนเป็นกระเพาะเนี่ยเคยเป็นกระเพาะขั้นขั้นที่แบบว่าอ้วกอยู่สามสี่ชั่วโมงช่วงนั้นแบบเปิดร้านกระเป๋าะค่ะแล้วก็ขายกระเป๋าแล้วมันเครียดตอนจะปิดร้านนะคะ แต่มันขายดีจนเครียดมลยเม่เศรษฐกิจแบบสภาพเศรษฐกิจสี่หปีนี้ก็พอจะซอแต่ลแรกเราก็เคยจะเออเราแก่แล้วหรือเปล่าใกล้เลขสี่เลยเป็นบ้านมุนเอาวัดเข้าวัดแล้วดัแต่มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับเราไม่ถ่ายด้วยมั้งคะเป็นคนที่ไม่ถ่ายถ่ายระบบขับถ่ายไม่ดีนะคะแล้วก็แสดงว่าระบบการการบริโภคก็ไม่ดีด้วยใช่แล้วก็ระบบขับถ่ายก็เลยแย่แล้วคือระยะหลังใช้สมุนไพรมันดีขึ้นใช้สมาธิมันดีขึ้นแต่ว่า การดําเนินชีวิตเปลี่ยนไปไงคะมันจะต้องแบบปรับการกินหมดเลยคือจะต้องมาแบบว่ากินอาหารที่มีกากใย,ยเยอะกินลดอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะแล้วกินของมันของทอดของหวานนี่ไม่ได้เลยกินของของทอดปุ๊บสมมติกินเช้าเย็นปากเป็นแผลเลย <ะ>กินของมันก็เป็นสิวนี่ยังเป็นดนึงแต่อันนี้เป็นเพราะกินเยอะนะคะเพราะภาคนี้แบบว่าเริ่มกินได้ก็กินเยอะค่ะงั้นเล่าประสบการณ์ให้เราฟังหน่อยว่า<ะ>พ,อพอเริ่มมาจับผิด <c oughs> เริ่มอยากรู้แล้วว่าจริงหรือเปล่าที่บอกว่าเราเคยกินพวกชาดีท็อกถูกไหมคะอันนี้มันยิ่งกว่าชาดีท็อกแต่เราเราเราทึ่งเพราะว่าพวกชาดีท็อกมันกินเช้าถ่ายเย็นเราก็รู้ว่ามันอาจจะเหมือนยาถ <c oughs> ่าย <c oughs> แต่อันนี้มันเหมือนก็เรารู้ว่าเอ้ยมันปรับสมดุลเราจริงนะสามวันแล้วเราถึงระบบขับถ่ายเราถึงเริ่มทํางานไงคะแล้วช่วง <c oughs> นั้นมันถ่ายของเสียออกมาเยอะมากเลยเราก็อดีใจหนึ่งวได้ผลเสร็จปุ๊บเราก็ลองของอีกเราก็มีความว่าเออหรือมันเราก็ไปเริ่มกินของ ไข่ทอดอาจากเมื่อก่อนกินไข่ทอดชิ้นเดียวก็ไม่ได้ไงที่บอกนะคะแล้วก็มากินอของหวานพวกเป็นคนที่ชอบกินเบเกอรี่กินของหวานแบบแต่กปกติะคะือนนานๆกินทีหลังๆคือใช่<ง>แล้วก็กินแบบนมปังกับจิ้มสังขยาครึ่งปอนด์เลยค่ะพอวันที่สามนะคะที่บอกว่าเอ้วันวันที่ห้าละอันนัน้สามอาการนี้กลับมาเลย อ๋อ<า>คือเป็นบ้านหมุนใช่ไหมันก็เราเราก็เลยโอ๊ยมันเป็นไรเนี่ยใช่ไหมคะแต่ว่าคือเราเนี่ยเคยเคยรักษาอาการคือเคยเป็นคนที่แบบชอบ,อบทดสอบไงคะเพราะคือเคยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นไมเกรนขนาดที่ว่าที่ว่ากินยาแล้วมันก็ต้องเพิ่มพเพิ่มเพิ่มถูกไหมคะมันเหมือนก็นไม่ได้แก้ที่ต้นเหต,เหตุเหมือนกันแล้วก็เวลาเรากินยาเวลาเราไม่สบายเป็นไข้เป็นคนที่เป็นไข้บ่อยกินเป็นเวลากินยาเป็นไข้เนี่ยมันก็จะตาบวมแล้วก็รู้สึกว่ายาเนี่ยมันมีผลกระทบกับร่างกายเราไงคะเราเคย เลิกเลิกยาพาราโดยการที่ว่า,ามากินสมุนไพรมันก็จะเกิดอาการเหมือนกับว่าสร้างภูมาค่ะร่างกายมันจะแบบต่อต้านกับไข้สูงมากเราก็เลยเชื่อไงคะว่าอะอันนี้มันก็คงจะเป็นการแบบร่างเราร่างกายเรากำลังสร้างภูปรับสมดุลใช่เราก็กินต่ออ้าวละแล้ว่างจริงจริงแล้วน่า<ช>จะมีหลายอย่างในตัวคุณเองนะเนี่ยใช่ใช่เ,ใชเป็นปนโรคเป็นไข้ง่ายใช่คือแบบ เหมือนร้อนในอีกใช่ค่ะแล้วก็ถ่ายยากระบบขับถ่ายไม่ดีอีกใช่ก็ถ้าอยากให้ดีอย่างนี้ต้องไปภาวนามรู้สึกอันนั้นภาวนาด้วยควบคู่ไปได้ครับก็จริงๆทําไมมันถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องระบบขับถ่ายเร็วขนาดนั้นหรือไม่เร็วเป็นอาการผิดปกติ มากกว่าคนอื่นอาจจะเซนซิทีมากเธอเซนซิทีทุกอย่างที่ว่าใช่ใช่เพราะเป็นภูมิแพ้มาก่อนก็คือแพ้อะไรง่ายในในร่างกายของคุณเอจริงๆแล้วผมว่ายังมีอีกหลายอาการนะฮะใช่ค่ะที่ที่เราไม่ได้เล่ากันถูกไหมใช่ค่ะปวดหัวด้วยเพิ่มมาพักสองภูมิแพ้ด้วยถูกไหมเออเนี่ยทุกอย่างกลับเขาที่หมคือเมื่อก่อนจากที่เป็นคนที่ติดหวัดง่ายคือหลานเนี่ยเป็นหวัดเราติดหลานแต่หลานไม่ติดเรา คือเราเดินไปห้างอย่างเงี้ยค่ะเขามีคนไอรถใส่เราอะเย็นนั้นเราก็จะรู้เลยติดเชื้อปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะค่ะสามสี่เดือนมานี้ไม่เป็นหวัดเลยแล้วคืออาการที่รู้ว่าเกิดไม่เ,เี็นแทบจะไม่คือไม่เป็นเลยอะค่ะเพราะว่าที่บอกค่ะว่ามันมันจะเป็นก็ต่อเมื่อเวลาเราเครียดแต่ปแป๊บเดียวแต่มันไม่ได้เป็นอะค่ะแล้วบ้านหมุนบ้านหมุนนี่ก็หายไปเลยไม่รู้ตัวเลยใช่ ไม่มีอาการเลยไม่เวียนหัวเมื่อก่อนจะเวียนหัวบ่อยมากแล้วก็ที่บอกค่ะเหมือนคล้ายๆน้าในหูไม่เท่ากันด้วยก็มันก็จะมีเสียงก๊อกก๊อกอยู่ข้างหลังด้วยค่ะแล้วก็วีดงอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมันก็ว่ามันจะวูบๆค่ะหาก่อนที่จะเป็นบ้านหมุนนะถ้าบ้านหมุนนี่คือหนักละถ้าอธิบายยังไงดีครับก็ลด T N F ลง T A H สองลงมาครับก็เป็นหลักการเดียวกันแต่ประเอินว่าอาการของคุณเอ๋ที่มีอยู่ในตัวเนี่ยทั้งภูมิแพ้ด้วย คัทั้งอะไรนะปวดหัวไมเกรนกระเพาะบ้านหมุนด้วยกับเกิดจากภูมิคุ้มกันไม่สมดุลเนื่องจากมี TH2 สูงเกินไปนะครับทั้งหมดเลยต้นเหตุเดียวกันเมื่อเราเพิ่มปรับเพิ่ม TH1 เพิ่ม Tregulator มันก็กด TH2 ลงไปก็นั่งสมาธิได้นานขึ้นนะใช่ค่ะขอบคุณมากครับคุณเอก